แจ้งข่าวเช้าวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม หกห้า ครับ แจ้งความคืบหน้าเงินเยียวยาน้ำท่วม ของขวัญปีใหม่ปี หกหก เงินประกันรายได้ข้าว ยางพารา รวมถึงข่าวสารที่เป็นข่าวปลอมนะครับ ได้แก่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงิน หนึ่งพัน บาท อันนี้เป็นข่าวปลอมครับผม รวมถึงมีการแจ้งข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินนะครับผมก็มีมหกรรมร่วมใจแก้หนี้จากรัฐบาลประกาศข่าวออกมานะครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม หกห้า ครับเริ่มต้นด้วยท่านผู้ชมความคืบหน้าของเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับล่าสุดมีอัปเดตข่าวสารเข้ามาก็คือการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนั้นจะจ่ายได้ภายใน หกสิบ วันหลังจากที่ครม.อนุมัตินะครับผมคืบหน้าเงินเยียวยาน้ำท่วมหลังจากที่ครม.อนุมัติไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า นะครับ มีผู้ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับกว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านครัวเรือนนะครับโดยการจ่ายเงินเยียวยาจะจ่ายในอัตราครัวเรือนละ ห้าพัน บาท เจ็ดพัน บาท และ เก้าพัน บาท ตามเกณฑ์ดังนี้นะครับผม เกณฑ์นะครับเงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินมีดังนี้ผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินในกรณีใดกรณีหนึ่งในสามกรณีนี้นะครับหนึ่งคือเป็นที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่หนึ่งวันแต่ไม่เกินเจ็ดวันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยนะครับถูกน้ำท่วมเกินเจ็ดวันแต่ไม่เกินสามสิบวันก็คือเข้าใจง่ายๆก็คือน้ำท่วมไม่เกินสามสิบวันได้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาท ส่วนถ้าหากน้ำท่วมนะครับเกินกว่าสามสิบวันแต่ไม่เกินหกสิบวันอันนี้ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาท กรณีที่สามถ้าหากน้ำท่วมติดต่อกันเกินหกสิบวันขึ้นไปอันนี้ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะครับผม ส่วนการจ่ายเงินนั้นนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสินส่วนการดำเนินการจ่ายเงินจริงๆนั้นเดี๋ยวรอการประกาศจากพื้นที่อีกทีนะครับผมล่าสุดนะครับผมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะดำเนินการจ่ายเงินภายใน หกสิบ วันหลังจากประกาศซึ่งมีใจความดังนี้นะครับได้เน้นย้ำให้ทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับการตรวจสอบข้อมูลให้มีความชัดเจนและเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดโดยเฉพาะข้อมูลด้านคุณสมบัติตามเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การจ่ายเงินเป็นไปด้วยความรวดเร็วไม่ซับซ้อนและเป็นไปตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดในการจ่ายเงินคือภายใน หกสิบ วันนะครับผม ส่วนเกษตรกรนะครับที่จะมีการจ่ายเงินชดเชยน้ำท่วมนะครับผมอันนี้ยังไม่มีแหล่งข่าวที่ออกมาว่าจะมีการจ่ายเงินในส่วนนี้นะครับผมแต่ได้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าเกษตรกรที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมจะรับเงินเยียวยาน้ำท่วมเท่าไหร่อันนี้ผมจะมาติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับผม ส่วนข่าวต่อไปเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ปีหกหกนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมอาจจะมีข่าวร้ายนิดนึงนะครับว่าคนละครึ่งเฟสหกนั้นอาจจะไม่มีนะครับหรือว่าโอกาสมีนั้นน้อยมากๆท่านผู้ชมมีการแจ้งข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับเบื้องต้นเลยว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ว่ามีข่าวออกมาจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทอันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับที่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินของเป็นของขวัญปีใหม่ หนึ่งพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้เป็นข่าวปลอมครับผมอย่าหลงเชื่อนะครับผมทางนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับก็มีวงเงินเข้ามาในตามปกติคาดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันจะใช้ได้จนถึงเดือนมกราคมปีหน้าเป็นอย่างน้อยนะครับผมเบื้องต้น หนึ่งพัน บาทเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นข่าวปลอมครับผมส่วนโครงการที่คาดว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับคาดว่าจะมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่เป็นของขวัญปีใหม่โดยกระทรวงท่องเที่ยวจ่อชงครม.ในที่ประชุมครม.วันอังคารวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หกธันวาคมนี้หากมีการประชุมนะครับแล้วก็มีการกำหนดมาตรการของขวัญปีใหม่อะไรบ้างเรามาติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับผม คาดว่าคนละครึ่งเฟสหกนั้นจะไม่มีนะครับรวมถึงโครงการเพิ่มกำลังซื้อก็จะไม่มีเช่นเดียวกันสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ถือบัตรประชาชนที่เป็นเราชนะกลุ่มพิเศษก็จะไม่ได้วงเงินเพิ่มกำลังซื้อเช่นเดียวกันถ้าหากไม่มีคนละครึ่งนะครับผมทั้งนี้วันพรุ่งนี้วันที่หกธันวาคมหกห้าเรามาลุ้นกันว่าจะมีการกำหนดมาตรการของขวัญปีใหม่ปีหกหกอย่างไรกันบ้างเรามาลุ้นกันนะครับผม ส่วนข่าวต่อไปเกี่ยวกับเงินประกันรายได้ข้าวนะครับตอนนี้ก็ประกาศออกมาเป็นงวดที่แปดแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวข้าวไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคม หกห้า นะครับการจ่ายเงินนั้นจะจ่ายหลังจากประกาศนะครับหลังจากประกาศราคาข้าวออกมานะครับ ห้าถึงเจ็ด วันในการโอนเงินเข้าบัญชีธกสของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อ่ายังไม่ได้เงินนะครับผมลองตรวจสอบการแจ้งวันเก็บเกี่ยวนะครับที่สมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียวและวันที่อ่ะและจำนวนไร่นะครับที่มีการแจ้งปลูกไว้นะครับก็จะมีการเทียบสัดส่วนที่จะมีการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผ่านบัญชีธกสโดยตรงลองตรวจสอบกับสมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียวดูว่าท่านได้ทำการแจ้งเก็บเกี่ยวไว้เมื่อไหร่จำนวนกี่ไร่นะครับผมหรือท่านสามารถตรวจสอบนะครับการโอนเงินได้ผ่านเว็บไซต์ธกส.
เว็บไซต์ช่องข่าว ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับใช้เลขประชาชนสิบสามหลักในการตรวจสอบก็จะรู้ว่าเงินเข้าบัญชีหรือไม่แต่แนะนำว่าบางทีสถานะในเว็บนั้นจะไม่ตรงกับเงินที่เข้าจริงนะครับแนะนำให้เอาสมุดไปปรับที่ตู้ปรับสมุดอัตโนมัติหรือว่าไปตรวจสอบที่เคาน์เตอร์ธนาคารธกสหรือว่าตรวจสอบผ่าน เอ ที เอ็ม ของธกสก็ได้หรือว่าตรวจสอบผ่านแอปธนาคาร A-Mobile ธกสก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมว่าเงินเข้าจริงหรือไม่อย่างไรหากใครที่มีประสบปัญหาจริงๆว่าทำไมเงินไม่เข้าสงสัยจริงๆอันนี้ผมแนะนำให้ติดต่อเกษตรตำบลหรือว่าเกษตรอำเภอเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลชนิดข้าวนะครับที่มีการแจ้งเก็บเกี่ยวที่มีการแจ้งปลูกไว้ว่ามีกี่ไร่อีกทีเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้เราอย่างมีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผม ส่วนประกันรายได้ยางพารานะครับณตอนนี้ยังรอที่ประชุมกนย.อนุมัติก่อนนะครับถึงถึงเงินประกันรายได้ยางพาราถ้าอนุมัติแล้วก็จะมีการเสนอให้ที่ประชุมครม.อนุมัติเงินประกันรายได้ยางพาราต่อไปอีกครั้งแต่ที่แน่ๆแล้วตอนนี้ก็คือยังไม่มีความคืบหน้าของเงินประกันรายได้ยางพารานะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เหมือนจะมีการประชุมของสมาคมยางนะครับผมยางพาราแห่งประเทศไทยนะครับก็เดี๋ยวลอง การประชุมแล้วก็รอการนำเสนอก่อนว่าจะมีความคืบหน้าในที่ชุมนุม อย่างไรกันบ้างถ้ามีความคืบหน้าของเงินประกันรายได้ยางพาราผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมส่วนข่าวสุดท้ายท่านผู้ชมความคืบหน้าของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีท่านผู้ชมถามมาว่าอ่ะถ้าใครตรวจสอบสถานะตอนนี้แล้วขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์จะสามารถแก้ไขข้อมูลได้หรือไม่ จากแหล่งข่าวจากเงื่อนไขณตอนนี้ปิดรับลงทะเบียนไปแล้วปิดรับการยื่นแก้ไขข้อมูลไปแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใดๆได้ใครที่ขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ณตอนนี้จะถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนนะครับผมจะเหลือแค่แค่เพียงผู้ที่ขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ถ้าขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ก็จะรอการตรวจสอบคุณสมบัติและจะประกาศผลรอบสุดท้ายประมาณวันที่เก้าเดือนมกราคมปีหกหกปีหน้านะครับหาก ไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้แต่ถ้าหากได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธกสหรือออมสินเพื่อใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในลำดับต่อไปนะครับผมและเมื่อใดที่มีการเริ่มใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนเมื่อนั้นบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันที่ท่านถืออยู่ก็จะหมดอายุลงทันทีไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับข่าวสุดท้ายท่านผู้ชมสุดท้ายจริงๆเกี่ยวกับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่มีปัญหานะครับทางด้านการเงินแล้วก็ไม่สามารถชำระหนี้บัตรเครดิตได้หรือว่าหนี้การซื้อรถยนต์นะครับจักรยานยนต์จำนำทะเบียนรถเป็นต้นนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท th slash dmet นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ในการเข้าลงทะเบียนผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิป สามารถไปดูรายละเอียดกันได้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้ในการชำระหนี้นะครับผมเป็นหนี้ในระบบนะครับถึงจะลงทะเบียนแก้หนี้ออนไลน์ได้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับข่าวสารเช้าวันนี้วันที่ห้าธันวาคมหกห้านะครับผมสวัสดีวันพ่อกันด้วยอย่าลืมกตัญญูกับคุณพ่อด้วยนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้และพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีครับ